ผีบ้าทางใดน้อ คือมาใส่ชุดแดงใจวายแท้บาดนี้
ยาย เจ้าฮู้จักเฮือนยายเล็กบ่
เอ้า เฮือนยายเล็กก็อยู่ทางหลังเจ้าเลยมานั่นเด้ เจ้าต้องย่างย้อนไปเด้อ ย่างย้อนไปทางหลังพู้นแหละ
ให้ย่างย้อนไป โอ้ ให้ย่างย้อนไปบัดนี้แหม มื้อใดล่ะจักสิฮอด เอา ข้อยไปก่อนเด้อยายเด้อ ข้อยฟ้าว ข้อยมีธุระกับลาว ย่างย้อนไปว่าติ ย่างย้อน จั่งใดจั่งมาบอกกันให้ย่างย้อนไปบัดนี้แหม ปานใดมันจั่งสิฮอดล่ะ เอ้า ย่างย้อนก็ย่างย้อน ปานใดล่ะจั่งสิฮอดบัดนี้ ย่างย้อนไปแบบนี้ โอ้ย
ห่าขัวมึงเอ้ย กูบอกให้กลับไปทางเก่า บ่ได้บอกให้ย่างย้อนไป โอ้